สำหรับบางคนนะครับ การที่ถือโน้ตบุ๊กหนักๆไปทำงานหรือไปคุยงานบ่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่เนาะ แรกๆมันก็ยังดีครับ แต่พอยกบ่อยๆเข้านะครับทำบ่อยๆเข้ามันก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้ว อยากจะได้โน้ตบุ๊กเบาๆ แค่ยกมือเดียวพับเก็บแล้วก็ใส่กระเป๋าง่ายๆแบบนี้ครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะพามารู้จักกับเจ้าตัว HP 725 นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กขนาดกระทัดรัดนะครับ แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนก็สะดวกนะครับ ด้วยขนาดหน้าจอเพียง 12.5 นิ้วนะครับ สำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ ก็เป็นโน้ตบุ๊ก Full Function นะครับ มีทั้งกล้องในตัวนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งเรียนออนไลน์ ทำงาน ตัดต่อ ประชุมงานออนไลน์ ครบจบในเครื่องเดียวเลยครับ ในส่วนของเรื่องพอร์ตนะครับ ทาง HP ครับก็ให้มาครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB นะครับ HDMI นะครับ ที่เอาไว้ต่อจอนะครับ ขึ้นโปรเจคเตอร์นะครับ VGA นะครับ แล้วก็พอร์ต LAN นะครับ รวมไปถึงครับ SD card ก็ให้มาด้วยเช่นกันครับสำหรับตรงตัว Touchpad นะครับ ที่เขาให้มาก็ค่อนข้างกว้างครับ แล้วก็พิเศษตัวนี้นะครับ ก็จะให้ปุ่มตรง Touchpad มานะครับ ถึง 4 ปุ่มเนาะ เวลาที่เราอยากจะคลิกงานอะไรอย่างนี้ครับ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆเลย วันนี้นะครับผมก็เลยจะพามาดูความสามารถของเจ้าตัว HP 725 ตัวนี้นะครับ ว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็หลักๆก็คือจะมีงานเอกสารครับ Word นะครับ PowerPoint นะครับ Excel นะครับ งานหลักๆที่ต้องใช้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในกลุ่มของพวกประชุมงานคุยงานนะครับ ทางเราก็ลงโปรแกรม Zoom ให้นะครับ และจุดเด่นของเครื่องนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีขนาดตัวที่เล็กนะครับ แต่เสียงเขาเนี่ยค่อนข้างดังมากๆเลยนะครับ ใครนะครับที่เป็นสาย Entertainment นะครับ เช่นดูหนังหรือฟังเพลงนะครับ เครื่องนี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยครับ
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี
สำหรับใครนะครับที่จะนำเครื่องนี้ไปเล่นเกมนะครับ เครื่องนี้เล่นเกมได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นที่เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากครับ เพราะว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ จะเป็นในลักษณะของเน้นในการทำงานซะมากกว่านะครับ แล้วก็เป็นการเล่นเกมแบบคลายเครียดซะมากกว่านะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับโน้ตบุ๊กสเปคแรงราคาไม่แพงแบบนี้นะครับ ทางร้านมีโปรโมชั่นมาให้นะครับ ทางร้านเรานะครับก็มีสเปคมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 รูปแบบนะครับ ก็คือ RAM 8 และ RAM 4 นะครับ ใครนะครับที่อยากได้โน้ตบุ๊กราคาเบาๆ ฟังก์ชันครบแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับทัก inbox มาได้เลย สินค้ามีจำนวนจำกัดครับ